ตอนแรกเลยแรกสุดเลยหนูคิดว่าเขาเป็นคุณแม่
LGBT อืม
หนูไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะ
วันนี้นะครับน้องๆเนี่ยกลุ่มนักแสดงนะน้องเนี่ยเขามีผู้จัดการนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการของนักแสดงเนี่ยที่เป็นดาราดังเลยนะ ก็ น้องเนี่ยเขาถูกคุกคามนะเขาเรียกว่าคุกคามทางเพศพฤติกรรมก็คือมีการจับเนื้อจับตัวบางคนอาจจะเอ้ยปกติหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยถามเน้นในเรื่องของการจับเนี่ยน้องเขาบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมของการลูบต้นขา นะครับบางคนเนี่ยถูกจูบถูกดึงไปจูบแต่ไม่ได้สมัครใจนะต้องบอกอย่างนี้นะถูกดึงไปจูบน้องเนี่ยเขาก็พยายามกลับบ้านนะก็ตามไปดึงเขามาจูบอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณหน้าบ้านนะครับนะส่วนบางคนเนี่ยก็ถูกกอดเรื่องการทำงานก็อย่างเช่นมีคอสตูมอยู่แล้วแต่ตัวของทางผู้จัดการเนี่ยก็เอามือไปปัดรูปโดนเนินหน้าอกเขารูปโดนข้างหลังเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจเขามีโอกาสได้คุยกันหลายคนก็รู้สึกว่าเอ้าเรื่องนี้ฉันก็โดนเอาเรื่องนี้ฉันก็โดนกลายเป็นว่าน้องๆที่อยู่ ในสังกัดเนี่ยโดนกันหลายคนนะครับซึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วรู้สึกไม่อันตรายมันรู้สึกว่าอันตรายบางคนเนี่ยเขาก็มีการ ยกเลิกสัญญา แล้วก็ลงในสัญญาด้วยว่ามันมีพฤติกรรมของ sexual harassment นะคือการคุกคามทางเพศนะครับซึ่งทางตัวของผู้จัดการเองเนี่ยเขาก็ ยอมรับในส่วนนี้นะครับซึ่ง น้องเขาก็ปล่อยผ่านไปเนอะแต่มันมีบางจุดที่เขารู้สึกว่าแบบต้องออกมาเรียกร้องก็คือว่ามีการไปพูดเขาว่าน้องเนี่ยเขายินยอมเองน้องเขาสมัครใจอะไรต่างๆนานาเนอะซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขานิ่งต่อไปเนี่ยเขาก็จะต้องตกเป็นจำเลยสังคมอย่างที่ถูกกล่าวหานะครับเวลานี้เขาก็เลยว่าเอ้าถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนก็เลยรวมแรงกันมาวันนี้ ก็มาขอความช่วยเหลือที่ผมก็ประสานทางท่านผู้กำกับสน.คันนายาวแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีในวันนี้นะครับ
ขอจับมือค่ะตอนอยู่บนรถแล้วก็ขอกอดตอนอยู่บนรถค่ะ
อืม
ตอนที่อยู่ด้วยกันสองคนซึ่งหนูก็ถามเขาว่า จับทำไมหรอกอดทำไมหรอเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่พูดอะไรค่ะแล้วหนูก็บอกว่าก็กอดไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าก็มันไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นมีคนอยู่เยอะแต่ว่าตอนนี้อยู่กันแค่สองคนค่ะ
อืม อืม
เหตุการณ์เกิดเมื่อไหร่เอ่ย
อืม
เกิดประมาณเดือนกุมภาค่ะ
ที่ผ่านมานี้เลย
ที่ผ่านมานี้เลยค่ะ
อืมซึ่งตอนที่เขาขอทำอย่างเงี้ย สติเขาครบทุกอย่างไม่ได้เมาหรืออะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้เมาค่ะ
อืม
แล้วเวลาที่ไปที่บ้านเขาอะค่ะเขาก็ ตอนนั้นหนูพาพี่ชายไปด้วย
อืม
แล้วเวลาที่พี่ชายหนูเข้าห้องน้ำอะค่ะเขาก็จะดึงหนูไปกอดแล้วก็ไปจับมือค่ะ เขาชวนไปนอนที่บ้านค่ะแล้วเขาก็บอกว่ามานอนที่บ้านเขาได้จ่ายแค่
อืม
ค่าน้ำค่าไฟก็พอเพื่อที่จะมา
อืม
เวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นต่างๆ ก็ เขาก็อ้างไปอะ
อืม
มี
ค่ะ
ในหก
แล้วเราไปไหม
เสนอข้อแลกเปลี่ยนอะไรบ้างไหม
อืม
ไม่มีค่ะ
อืมใน6เดือนที่ผ่านมาเรานับครั้งได้ไหมครับว่าประมาณกี่ครั้งที่เรา
ไม่มี
โดนแบบนี้
รู้สึกว่าโดนเขาคุกคาม
ถ้าจับมือบนรถเนี่ยประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ แล้วก็กอดประมาณ
อืม
2-3 ครั้งบนรถ
อืม
ตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยหนูไปบ้านเขาแล้วเขาทำแบบนั้นประมาณ 2 ครั้งค่ะ
ตอนที่เขาชวนไปที่บ้านค่ะหนูได้เคยไปค้างที่บ้านเขาไหม
ไม่เคยไปค้างที่บ้านเขาเลยค่ะแล้วไม่เคยไปคนเดียวด้วยค่ะ
อืม
จะพาพี่ชายไปตลอดค่ะ
อืมเราเก็บมานานไหมครับกว่าที่เราจะพูดเรื่องอันนี้กับแบบคนรอบข้างเรา
กล้าพูดออกมา
เก็บมานานมากค่ะ
อย่างบางคนโดนหึงหวงอะไรเงี้ยเราโดนบ้างไหม
หนูนี่แหละค่ะที่โดนหึงหวง
อืม
หนูจะมีการเวิร์กช็อปกับเพื่อนผู้ชายหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการกอดกันอะไรกันปกติ เพราะว่าเราเล่นเป็นเพื่อนกัน
อืม
เขาก็บอกว่าแบบเออเห็นแล้วเลือดขึ้นหน้าเลยตาขึ้นแบบเหมือนร้อนขึ้นหน้าเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้หนูไป ทานข้าวกับเพื่อนนักแสดง
อืม
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครรู้ที่อยู่ของหนู แล้วก็ไม่อนุญาตให้ฟอร์กับ
อืม
นักแสดงชายท่านอื่นด้วยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเราฉีกสัญญาเลยไหมคะไข่มุก
ฉีกสัญญาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อา
เราเซ็นไปกี่ปี
5 ปีค่ะ
5 ปี
อืม
มีกี่คนครับนอกจากที่มา3 คนนี้นอกที่เราจะได้ยินพฤติกรรมแบบเนี้ยกี่คนที่โดนผู้เสียหายทั้งหมด
กี่คนนะ
ตอนนี้ที่ประมาณ
7ค่ะประมาณ7
7 คน
อืม ครับ
ของไข่มุกมีตรงไหล่ไหม
มีอ๋อแล้วก็มีจูบไหล่ตอนที่อยู่ในกองถ่ายค่ะ คือ เขามาจูบหน้าผากก่อนค่ะ ตอนนั้นเล่นซีนหนึ่งแล้วเขาก็อ้างว่าอ๋อทำดีมาก เขาก็เลยมาให้รางวัล
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ใช่รางวัลที่เราอยากจะได้ อยู่ๆเขาก็มาจูบหน้าผาก
อืม
ทั้งต่อหน้าและลับหลังคนอื่นด้วยไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ตอนนั้นเป็นต่อหน้าคนทั้งกองเลยค่ะ มีคนในกองเห็นอยู่ แล้วก็
อืม
หนูก็นั่งอยู่บนโซฟาค่ะ แล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า แล้วเขาก็โน้มตัวมาจูบที่ไหล่หนูค่ะแล้ว
อืม
พอหนูหันไปเขาก็ถามว่ารักพ่อไหม
การเข้าหาไปเขาทำตัวเป็นไงทำตัวแบบเป็นตุ้งติ้งหรือทำตัวแมนๆเลยไหมหรือไง
อืม
ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกเลยแรกสุดเลยหนูคิดว่าเขาเป็นคุณแม่
LGBT
อืม
หนูไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ชายค่ะพอวันที่มาเจอเขาครั้งแรกค่ะ
อืม
เขาก็พาแฟนเขามาด้วย
อืม
หนูก็เลยอ๋อเป็นผู้ชายแต่เขามีแฟนไง หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะอันตรายอะไรขนาดนั้นเพราะเขาก็มีแฟน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ